เข้าสู่ช่วง Stop Loss ในช่วงนี้นะครับพาผู้ชมมาดูบรรยากาศตลาดหุ้นไทยกันบ้างไปที่ตลาดฟิวเจอร์กันก่อนครับเช้านี้ SET Index ไทยถ้าดูจากภาพรวมนะครับเริ่มเห็นสัญญาณการปรับตัวขึ้นแต่ว่าตอนนี้เริ่มมีการดิ่งแล้วก็หักหัวลงไปอยู่ในแดนลบแล้วสำหรับฟิวเจอร์กำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ได้อย่างไรบ้างเดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันนะครับอยู่ในสายกับเราแล้วทางด้านกรรมการผู้จัดการสายงาน QIQP บริษัทหลักทรัพย์ไอร่าคุณนิพนธ์สุวรรณประสิทธิ์ครับสวัสดีครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับหักหัวลงแล้วสำหรับ SET Index ไทยต่อฟิวเจอร์ยังไงดีครับ
ครับก็ก็มี เปิดมาฟิวเจอร์ก็มีสัญญาณ short นะครับที่เมื่อหลุดแปดแปดศูนย์นะครับ
ครับ เป็นสัญญาณ short หลุดแปดแปดศูนย์นะครับ
หลุดแปดแปดศูนย์นะครับแนวรับก็ยังเป็นอยู่ที่นะครับแปดเจ็ดสามอยู่นะฮะ
ครับ
แปดเจ็ดสามจุดสี่นะครับสามารถลงไปได้นะครับ
แปดเจ็ดสามจุดสี่ครับ
แล้ววันนี้คงต้องดูกันถึงสิ้นวันนะครับว่าถ้าไม่สามารถขึ้นไปปิดข้างบนได้นะฮะ
ครับ
กลับขึ้นไปปิดเหนือแปดแปดแปดสองนะฮะก็จะเป็นสัญญาณลงแล้วนะครับ
ครับ เหนือแปดแปดแปดสองไม่ได้สำหรับวันนี้จะเป็นลักษณะของการปรับตัวลงต่อนะครับ
ใช่ ใช่ครับ
ครับ
ก็ต้องดูถึงสิ้นวันนะฮะ
ดูสิ้นวัน
แต่ดูขนาดถึงตัวนี้ก็คือตลาดหมดแรงเริ่มหมดแรงของการ rebound ที่ขึ้นมานะฮะ
ครับ
ต้องต้องตามดูถึงถึงสิ้นวันนะครับ
ครับ แสดงว่าครับ
แต่สัญญาณ short เนี่ยมันให้เรา short มาแล้วนะครับเมื่อหลุดแปดแปดศูนย์นะครับก็ยังเป็นการ
อ่า ครับ
short เพื่อเล่นสั้นอยู่นะครับ
ครับ ก่อนหน้านี้ที่เคยคุยว่าในช่วงรอบระยะสั้นที่บอกว่าเป็นเป็นเป็นการลองนี่นี่ถือว่าหมดแล้วถูกไหมครับคุณนิพนธ์ฮะ
อ่าหมดฮะหมดตอนเป็น long ตอนนี้พอถ้าถ้าหลุด คือถ้าเราเห็นปิดต่ำกว่าแปดแปดเจ็ดจุดสามเนี่ยอันนี้ long ก็จะจบเลยนะฮะ
ครับ ต่ำกว่าแปดแปดจุดสามห้ามลองนะครับ
ห้ามลองเลย นะครับก็จะลงนะฮะ
ครับ
ต้องดูสักสิบเอ็ดโมงนะฮะ
สิบเอ็ดนาฬิกานะครับ
ใช่ใช่
ถ้าหากว่า
คือถ้าปิดต่ำกว่าแปดแปดแปดเจ็ดจุดสามเนี่ยคือขา long แพ้ละ
ครับ
นะครับเพราะว่าเมื่อเช้าไม่มี short มาแล้วนะครับเป็น short มาตั้งแปดแปดศูนย์นะอันนั้นต้อง
ครับ
short ลงมาแล้วนะครับแต่อย่าเป็น short เพื่อเล่นสั้นอยู่นะฮะ
เป็น short เพื่อเล่นสั้นแล้วก็ต้องดูระยะเวลาเกือบตลอดทั้งวันว่าจะสามารถผ่านแปดแปดสองได้หรือเปล่านะครับ
ใช่ฮะ ดูทั้งวัน ใช่ตลาดเป็นเป็นเป็น sideway อยู่นะฮะ
ครับ
นะครับแล้วก็จะบอกทางเลยถ้าถ้าวันนี้ปิดไม่ได้ก็บอกว่าลงละ
ก็จะเป็นลงแล้วนะครับ
ก็จะเป็นลงเลย
จับตาดูแปดแปดสองนะครับสำหรับวันนี้
นะครับ เออใช่ใช่
ได้ครับขอบพระคุณมากนะครับคุณนิพนธ์ครับ
ครับครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับมุมมองของบรรยากาศตลาดหุ้น TFEX ในช่วงนี้นะครับวันนี้คุณนิพนธ์ยังให้จับตาดูนะครับว่าบรรยากาศ สรุปเกือบจะรอบทั้งวันถ้าหากว่าไม่สามารถยืนเหนือที่แปดร้อยแปดสิบสองได้นะครับน่าจะเป็นลักษณะของการ short นะครับแล้วก็น่าจะเห็นสัญญาณการปรับตัวลดลงนะครับขณะที่บรรยากาศตลาดหุ้นไทยครับอย่างที่บอกไปว่ามีการปรับตัวขึ้นเล็กน้อยก่อนที่จะเริ่มเห็นสัญญาณการหักหัวลงนะครับตอนนี้ลงไปแล้วกว่า เก้าจุดสองสาม จุดแล้วครับ อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบสอง จุด กำหนดกลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้ได้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวไปพูดคุยพร้อมกันนะครับ นั่งอยู่ในการกับเราแล้วนะครับ ทางด้านกรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทย คุณเผดิมภพ สงเคราะห์ครับ สวัสดีครับคุณเผดิมภพครับ
ครับสวัสดีครับ
น่าจะเป็นปัจจัย
ครับ
ที่เรายังคงกังวลอยู่ไหมฮะโดยเฉพาะเรื่องของค่าเงิน
ครับ ฮะ ก็เป็นอาจจะเป็นปัจจัยใหม่นะฮะ
อืม
ที่คนไม่ค่อยได้วิเคราะห์เท่าไหร่
ครับ
นะครับ เพราะว่าแต่เดิมก็คือว่าทุกคนคิดว่าดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐจะปรับขึ้น
ครับ
ในวันที่ สิบหก สิบเจ็ด กันยา หรือยังช้าสุดก็คือช่วงของเดือนธันวาคม ทำให้ตรงนี้ก็คือนักลงทุนก็เลยมีการชะลอการลงทุน
ครับ
นะครับ ก็คือว่าหุ้นจะผันผวนนะครับ บางจังหวะคือขึ้นไปก็โดนขาย อย่างเช่นหุ้นไทยขึ้นไปเนี่ยนะครับ
ครับ
ลงมาก็มีแรงซื้อ
อืม
เช่นเดียวกันก็รอจนกว่าทิศทางของดอกเบี้ยนั้นชัดเจน
ครับ
นะครับ แต่จุดหนึ่งก็คือณวันนี้เราสังเกตว่าในภูมิภาคอาเซียนนะ
ครับ
ก็คือทั้งฟิต อินโดนีเซียคือลิงกิตเนี่ยปรากฏว่าปรับลดลงตั้งแต่ต้นปีนะฮะ เกือบเกือบ
ครับ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ในส่วนของถ้าเป็นเปรียบเทียบเดือนต่อเดือนเพิ่มลดลงมาสัก สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
คือเงินลิงกิตของมาเลเซียเท่าที่มาเลเซียนะครับอ่อนค่าลงไปนะครับ แล้วก็อีกอันคืออินโดนีเซียรูเปีย
ครับ
นะครับก็ลดลง สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือปีต่อปี ถ้าลดลงประมาณสัก หนึ่งจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ถ้าเป็นการเปรียบเทียบตั้งแต่ตอนต้นเดือนที่ผ่านมานะครับ
ครับ
หรือแม้แต่ดอลลาร์สิงคโปร์ก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ กว่าๆตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
ครับ
ก็เลยจะบอกว่าทิศทางดอกค่าเงินบาทเราไม่ได้อ่อนค่าเท่าเท่ากับวันนี้นะฮะ แต่ว่าทางเราเนี่ยมองว่าเราจะวิ่งตาม
ครับ
ก็คืออาน่าจะมีการอ่อนค่าตามไปด้วยนะครับ ในอดีต
แสดงว่าตอนนี้เราอ่อนน้อยกว่าถูกไหมครับ
อ่อนน้อยกว่าชาวบ้านเขานะครับ เพราะว่าณตอนนี้คือเรามองว่าปัจจัยตรงนี้คือเดิมเนี่ยเราคิดว่าดอกเบี้ยของอเมริกาที่จะขึ้น
ครับ อืม
จะส่งผลต่อค่าเงินบาทที่ควรจะอ่อนค่า
ครับ
แต่ตอนนี้สองเด้ง คือเงินบาทด้วยนะครับที่อ่อนค่าเนี่ยเพราะว่า
อ่อนค่าลงแล้ว
ดอกเบี้ยอเมริกาจะขึ้นแล้วก็เงินในภูมิภาคที่มันอ่อนค่าเกินไป
ครับ
เหมือนกับว่าเราต้องลงมาตาม
ครับ
นะครับทางธนาคารกสิกรไทยได้มีการปรับมุมมองเรื่องของทิศทางของค่าเงินบาท
ครับ
เดิมมองว่าเป้าหมายปีนี้อยู่ที่ สามสิบหกจุดสองห้า
สามสิบหกจุดสองห้า ของปีนี้นะครับ
อ่า อ่าสิ้นปีนะฮะอันนี้คือนี่คือเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว
อ่าฮะ ครับ
สัปดาห์นี้เราปรับเพิ่มเป็นก็คือ สามสิบหกจุดเจ็ดห้า อีก ห้าสิบ สตางค์นะฮะ
ครับ
ก็คือว่าเรามองว่าจะอ่อนค่าลงไปอีกนะถึง
ครับ
สามสิบหกจุดเจ็ดห้า บาทต่อดอลลาร์สหรัฐก็แสดงว่า ถ้าเงินบาทกำลังจะอ่อนค่าอย่างนี้เงินในต่างประเทศจะเข้ามาในประเทศไทย ก็ยากลง
ครับ
หรือว่าแทบจะไม่มีไม่มีเลยในขณะนี้นะ
ครับ
แต่หลังจากที่ประชุมดอกเบี้ยของสหรัฐแล้วนะค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งซึ่งเราคำนวณนะครับสมมุติว่าตอนที่เงินบาทเราเคยอ่อนค่ามากสุด
ครับ
เจ็ดปีที่แล้วนะครับอยู่ที่ สามสิบหกจุดหนึ่งหนึ่ง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐ
ครับ
นะครับซึ่งความสัมพันธ์ถามว่าทำไมผมพูดตรงนี้ความสัมพันธ์ของค่าเงินบาทที่อ่อนค่า นะครับกับเทียบกับเส้นเด็กเนี่ยมีความสัมพันธ์กันมาสัก เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์
โอ้โห
แม่นมากนะฮะแสดงว่าถ้าหนึ่งสามถ้า
ครับ
สามสิบหกจุดหนึ่งหนึ่งเนี่ย อินเด็กซ์ควรจะเป็นอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ จุด
ณ ขนาดนั้น
อ่าอ่าคือว่าถ้าเกิดเราคำนวณกันความสัมพันธ์ตีกันแล้วนะครับถ้าว่าณวันเนี้ยนะครับเอาเทียบกันแล้วเนี่ยตอนนี้อยู่ที่
ครับ
สามสิบหกจุดหนึ่งหนึ่งเนี่ยจะอยู่ที่อ่า
หนึ่งสามสี่ศูนย์
อ่าหนึ่งสามสี่คือ
โดยประมาณ
สามสิบหกจุดสามสาม สามศูนย์
ครับ ครับ
สามสิบหกจุดสามศูนย์ นี่คือ เคยสูงสุด
ครับ
คืออ่อนค่าสุดในช่วงของเจ็ดปีที่ผ่านมานะครับนั้นก็เลยมองภาพประเด็นตรงนี้ก็คือเทียบกับค่าเงินเนี่ยโอกาสที่หุ้นไทยจะอ่อนลงมาอีกมันก็เป็นไปได้สูงขึ้น
ครับ ครับ
นะครับถึงแถวๆหนึ่งสามสี่ศูนย์หรือว่าถ้าเรามองเชิงพื้นฐาน สิบสี่จุดสองหก เท่านี่คือ พี อี forward
ครับ
กำไรต่อหุ้นตอนนี้อยู่ที่เก้าสิบห้าบาทต่อหุ้นคูณแล้วคือหนึ่ง หนึ่งสามห้าสี่
ครับ
นะแสดงว่าถ้าคุณซื้อตรงหนึ่งสามสี่ศูนย์ หนึ่งสามห้าสี่นี่คือเท่ากับค่าเฉลี่ย ถ้าคุณซื้อต่ำกว่าแสดงคุณซื้อก็ถูกกว่าค่าเฉลี่ย
ครับ
งั้นหลายคนที่มองเป็นเรื่องของ fundamental มากกว่าก็เลยบอกว่านี่นะวันนี้ขอหยุดไว้ก่อน
ครับ
นะครับทำให้ปริมาณการซื้อขายอย่างเมื่อวานนี้
อืม
สองหมื่นหกพัน ล้านนะเราไม่เห็นมานานนะ
น้อย ครับน้อยมาก
นะครับก็ทำให้มองภาพก็คือว่าปัจจัยต่างประเทศแล้วก็เรื่องของทิศทางของค่าเงินบาทที่อ่อนค่าเนี่ยผมคิดว่าเป็นประเด็นสำคัญ
ครับ
เพราะมันส่งผลต่อในเรื่องของตัวสินค้าโภคภัณฑ์
อืม
ราคาน้ำมันเนี่ยถึงแม้ว่าเมื่อวานนี้ตลาดอเมริกาปิดปิดนะฮะแต่ในส่วนของตลาดยุโรปเนี่ยปรับลงค่อนข้างแรงนะแต่ว่าหุ้นในกลุ่มสินค้าโภคภัณฑ์ในบ้านเราก็อาจจะลงตามซึ่งวันนี้น่าจะส่งน่าจะเป็นตัวนำนำทำให้ตลาดหุ้นไทยมีการปรับตัวลงเพราะว่า
ครับ ครับ
เมื่อวานนี้ตลาดหุ้นในเอเชียอาเซียนอื่นๆคือฟิลิปปินส์เนี่ยที่ลงไปลงหุ้นในประเทศก็หุ้นในกลุ่มธนาคารพาณิชย์
ครับ
แสดงว่าตอนนี้คือภาพของแรงขายที่เกิดขึ้นจากหุ้นต่างประเทศเนี่ยผมคิดว่ามีน้ำหนักทั้งภูมิภาคเลยนะครับถึงแม้ว่าประเทศไทยจะมีข่าวดี
ครับ
ว่าจะมีการประชุมคณะรัฐมนตรีและมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจ
อา ครับ
เมื่ออังคารที่แล้วนะครับมีมาตรการช่วยเหลือผู้มีรายได้น้อย
ครับ
ทุกคนก็บอกว่าหุ้นในกลุ่มค้าปลีกหุ้นที่เกี่ยวข้องกับประเภทนี้จะดูดีดีได้วันสองวันนะ
แล้วก็กลับลงมาเหมือนเดิม
แล้วก็ลงเพราะอะไรฮะเพราะว่ามันมันมันราคาหุ้นเนี่ยไม่ถูก
ครับ
คือ พี อี ก็สามสิบเท่าสี่สิบเท่าบางตัวหรือ Price per book ก็สี่เท่าห้าเท่า
ครับ
เหมือนกับว่าโอเคจะดีแต่ว่าราคาหุ้นมันไม่ถูกนะครับนั้นราคาหุ้นก็เลยมีทิศทางที่มันอ่อนตัวลงมานะครับวันนี้จะเข้าในเรื่องของธุรกิจ
ครับ
เอส เอ็ม อี นะครับว่าจะมีมาตรการกระตุ้นทั้งในเรื่องของตัวภาษีเองนะหรือมาตรการช่วยเหลือเรื่องการเงินเนี่ย
ครับ
ผมคิดเป็นเรื่องผลบวกนะนะครับอาจจะมีผลบวกต่อธนาคารที่มีการปล่อยกู้ เอส เอ็ม อี เยอะๆอย่างเช่น
ครับ
เค ที บี หรือว่าทหารไทย
อืม ครับ
โชคดีคือว่าหุ้นกลุ่มนี้นะครับ Price per book ต่ำมาก
ครับ
valuation ถูกมากแต่ทุกคนกังวลเรื่อง เอ็น พี แอล
อ๋อ ครับ
แต่ว่า เก่งนี่คืออดีตนะแต่ถ้าอนาคตสมมุติว่าทางการมีการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี แล้วปรากฏว่าให้เงินช่วยเหลือหรือว่าดอกเบี้ยมีการปรับลดลงเนี่ยหรือภาษีเองก็ตามเนี่ย
ครับ
เอ็น พี แอล ในอนาคตควรจะลดลง
อืม
เออเดิมเนี่ยไม่ได้การช่วยเหลือนั้น เอ็น พี แอล ก็เลยสูงขึ้น
ครับ
ตอนนี้ถ้าเผื่อรัฐบาลมีการช่วยเหลือผมคิดว่า เอ็น พี แอล จะลดลงอันนี้กลุ่มธนาคารที่สังเกตว่าไม่ลง และมีแข็งกว่าตลาดด้วยซ้ำไป
ครับ
ต่างจากต่างประเทศนะฟิลิปปินส์เนี่ยเขาลงแต่บ้านเรานี่คือแข็งแรงกว่า
ครับ
นะครับอีกกลุ่มหนึ่งก็คือว่ากลุ่มหลายคนมองประเด็นเรื่องของว่า ที่อังคารมีทุกอังคารเลย โกว่าอังคารนี้จะเข้าทันหรือเปล่า
ครับ
หรือว่าไม่เข้าได้ไม่เข้ามานี่เกิด sell on fact ก็คือหมายว่าไม่เกิดขึ้นแล้วเกิดแรงขายเหมือนกัน
ครับ
หรือสัปดาห์หน้าวันอังคารหน้าจะมีประเด็นใหม่อื่นๆป่ะตอนนี้คนพูดถึงเรื่องของ บ้าน จะมีมาตรการกระตุ้นอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะธุรกิจที่อยู่อาศัยนะบ้านแล้วก็คอนโดอะไรอย่างเงี้ยนะครับราคาที่ต่ำกว่าสองล้านลงมาจะมีมาตรการช่วยเหลือยังไง
ครับ ครับ ครับ
นะหรือแม้แต่เรื่องของรถคันแรกนะครับเดิมคือบอกว่าต้องขายภายในห้าปี
ครับตอนนี้ก็ลดลงมาแล้ว
นะครับบอกว่า เหลือสามปี
สามปี
นี่คือคาดการณ์หมดเลยนะ
ครับ
จริงๆเนี่ยมันมีไปอยู่ในช่วงของการประชุมคอรอมอก็คือวันอังคารนี้อังคารทุกอังคารว่าง่ายๆนั้นในภาพของตัวทิศทางของแต่ละกลุ่มเนี่ยความจริงแล้วมีมาตรการกระตุ้นในระยะปานกลางถือว่าใช้ได้
ครับ ครับ
แต่หุ้นเนี่ยคุณอย่าไปตามแห่ว่าโอเคว่าเอ้ยตัวนี้ดีตัวนั้นดีปรากฏว่าคุณเริ่มดูเรื่องของ
ครับ
valuation คือบางตัวเนี่ยจะกระตุ้นได้ดีแต่ว่าอย่างเช่นเมื่อกี้บอกกลุ่มค้าปลีกเนี่ย valuation มันไม่ถูก
ครับตอนนี้เขาไปแล้วอืม
นะครับกลุ่มแบงก์อ่าโอเคมันดีอยู่แล้วแหละนะครับหรือว่ากลุ่มค้าปลีกกลุ่มเรื่องของอสังหาริมทรัพย์และสังเกตว่าวันนี้กลุ่มอสังหาริมทรัพย์โดยเฉพาะคนที่ได้ประโยชน์จากบ้านที่ราคาที่หรือคอนโดที่ต่ำกว่าสองล้านขึ้นมาเนี่ย
ครับ ครับ
สังเกตว่า แอล พี เอ็น พฤกษาศุภาลัยเนี่ยแข็งแรงกว่าตลาด
อืม
แสดงว่าการกระตุ้นที่เกิดขึ้นเนี่ยก็คือทุกคนก็แยกกลุ่มในขณะที่กลุ่มรถยนต์
ครับ
บอกว่าจะปรับลงกลุ่มรถยนต์บ้านเราเนี่ย แทบจะน้อยมากเลยเพราะอะไรเพราะว่าทุกคนมองความสามารถในการแข่งขันของเราอาจจะไม่เหมือนเมื่อก่อน
ครับ ครับ
นะทำให้ภาพของกลุ่มรถยนต์ที่ถึงแม้ได้ประโยชน์นะครับจากการที่อาจจะมีรถคันแรกจากเดิมห้าปีมาเหลือสามปีที่ขายได้เนี่ย ราคาหุ้นก็เลยไม่ได้ขึ้น
ครับ
อันนั้นตอนนี้คือต้องนอกจากเรื่องของมาตรการกระตุ้นแล้วอยากให้นักวิเคราะห์นักลงทุนเนี่ยวิเคราะห์ต่อด้วย
ครับ
นะครับว่าราคาหุ้นนั้นถูกหรือแพงครับ
และและในลักษณะทิศทางเดียวกันถ้าค่าเงินบาทอ่อนปกติเราก็จะเข้าใจว่าเรื่องของการส่งออกน่าจะได้ประโยชน์ในในกลุ่มนี้ได้ประโยชน์ด้วยไหมครับคุณโดโบ
ครับ ความจริงแล้วถ้าโดยตรงก็คือว่าน่าจะได้ประโยชน์
อืม
ประโยชน์หมายความว่าเดิมเสียประโยชน์
ครับ
เดิมเสียประโยชน์ก็คือว่าหนึ่งก็คือว่าค่าเงินบาทเราอ่อนค่าน้อยกว่าภูมิภาค
ครับ
อันคนหนึ่งก็คือเขาอ่อนค่ามากกว่าเราเขาเลยได้ประโยชน์นั่นก็คือเราจะวิ่งกลับไปที่เขา
ครับ ไปเท่ากันใกล้ๆกัน
อ่าเท่ากันคือความสามารถการแข่งขันอาจจะเท่ากัน
อืม
แต่ว่าผมมองประเด็นเรื่องของตัวเศรษฐกิจต่างประเทศมากกว่า
ครับ
ณตอนนี้อเมริกายุโรปฟื้นแต่ทุกคนมองว่าจีน
ซึ่งเป็นคู่ค้าใหญ่ของเรา
เออใช่ใช่นั้นถ้าจีนณตอนนี้คือภาคการผลิตของจีน ตัวเลข พี เอ็ม ไอ เบื้องต้น
ครับ
ตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตหลักโดยเฉพาะภาคการผลิตหลักเนี่ยต่ำกว่าห้าสิบ
ครับ
แสดงว่าโอกาสที่จะมีการผลิตต่อผลิตแล้วก็นำเข้าจากประเทศไทยทั้งสินค้าเกษตรทั้งสินค้าอุตสาหกรรม
ครับ
มันเลยโตไม่ได้ไง คือโอเคว่าเงินบาทอ่อนแต่ว่าปรากฏว่าในในคนที่เราจะส่งไปขายอ่ะ
ครับ
ก็คือจีนน่ะนั้นตอนนี้คือภาคการผลิตไม่โตขึ้นนั้นโดยธรรมชาติคือปกติแล้วถ้าเป็นสถานการณ์ปกติที่จีนดูดีเนี่ยหุ้นส่งออกทั้งกลุ่มอาหาร ที ยูเอฟซี
ครับ
พี เอฟ นะครับควรจะดีขึ้น
อืม
นะครับแต่ตอนนี้ไม่ดีเหมือนกัน
ครับ
อ่าเพราะว่าคนคือขายของไม่ได้คือขายของได้น้อยลงอ่ะ
ครับ
ว่าง่ายนะนั้นตอนนี้คืออย่าไปคิดถึงว่าโอเคเงินบาทอ่อนแล้วส่งออกจะดี
น่าจะดี อืม
เออส่งออกจะดีเพราะว่าณวันนี้คือประเทศไทยเนี่ยนะครับหลายคนมองมองในอดีตที่ผ่านมาคือมันไปพึ่งพิงการส่งออกสังเกตไหมครับว่า ในส่วนของตัวรัฐบาลหรือคณะรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
ไม่ได้โฟกัสเรื่องของการส่งออก เออคือโฟกัสหนึ่งคืออ่าเรื่องที่ผมพูดถึงมาเมื่อสักครู่นี้ผู้มีรายได้น้อยคือในประเทศอ่ะ
อา ครับ
คุณมาเน้นในประเทศผู้มีรายได้น้อยอสังหาริมทรัพย์รถยนต์หรือ เอส เอ็ม อี ต่อไปในอนาคตนะหรือแม้แต่โอเคถ้าเกี่ยวข้องกับต่างประเทศท่านเขาจะเน้นเรื่องของการท่องเที่ยวมากกว่า
ครับ
อันทุนส่งออกตอนนี้คือเหมือนกับว่าการส่งเสริมเป็นการส่งเสริมหรือการเน้นที่จะช่วยกระตุ้นเนี่ย
ครับ
มันเป็นการเน้นกระตุ้นในช่วงของตอนนี้คำพูดคือถ้าเรียงลำดับเนี่ยอาจจะไม่ช่วยใช่อันดับต้นๆนะครับอันนั้นก็ทำให้หุ้นในกลุ่มส่งออกของบ้านเรานั้นทิศทางก็เลยเพียงแค่
ครับ
rebound เมื่อวานนี้สังเกตว่าการ rebound ของหุ้นนั้นเกิดในส่วนของกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์
ครับ
เกิดบ้างเพราะว่าอะไรฮะเกิดบางตัวเนี่ยเพราะอะไรฮะราคาหุ้นมันลงมาแบบว่า
ครับ
สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ในช่วงของตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมา
แสดงว่า valuation มันถูกมากแล้ว
มันก็เหมือนกับ อ่ามันก็แค่ถูกแต่มันก็มีแค่
ไหมครับ
rebound แต่มองว่าระยะกลางเนี่ยผมมองว่ามันอาจจะไม่ขึ้นไม่เยอะ
ครับ
นะเพราะนั้นก็คือว่าณตอนนี้คือเราต้องดูโจทย์ด้วยว่ารัฐบาลจะกระตุ้นอะไร แม้แต่กลุ่มรับเหมาก่อสร้าง
ครับ
นะฮะจะมีมาตรการกระตุ้นลงทุนเพิ่มอย่างนู้นอย่างนี้ความจริงแล้วใช่นะฮะ ผมคิดว่ารับเหมาก่อสร้างเนี่ยมันธีมของการเก็งกำไรเพราะตอนนี้คนยังบอกว่าการเบิกจ่ายยังไม่เยอะ
ครับ
นะครับแต่ว่าปีหน้า การลงทุนเพิ่มของลงทุนโครงสร้างพื้นฐานโครงการรัฐเนี่ยคือปีนี้ห้าแสนกว่าล้านปีหน้าหนึ่งล้านกว่าล้าน
ครับ ครับ
เห็นไหมมันเพิ่มขึ้นเกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แต่เรานักลงทุนบอกว่าโอ้โหเจ็บใจเจ็บตัวในอดีตที่ผ่านมาบอกว่ารับเหมาก่อสร้างดีดีก็ขึ้นไปแล้วก็ลงมาแต่ณวันนี้ผมว่ารับเหมาก่อสร้างเนี่ยธีมการเก็งกำไรถ้าเป็นปีหน้าเนี่ยผมคิดว่าน่าสนใจ
ครับ
นะเพราะณวันนี้คือจะสังเกตว่าผมจะมาเน้นในเรื่องของหุ้นที่เกี่ยวข้องกันในประเทศ
ครับ
นะครับแล้วก็มาดูดีว่าประเด็นประเด็นเรื่องของในอนาคตมีมาตรการกระตุ้นหรือเปล่าและอย่าลืมเรื่องของ valuation ด้วยครับ
แสดงว่า Domestic Play ตอนนี้กลับมาน่าสนใจมากขึ้นแล้วถูกไหมครับ
กลับมาน่าสนใจเพราะอะไรฮะเพราะว่าต่างประเทศยังไม่ฟื้นเดี๋ยวในอนาคตนะสมมติว่าผ่านไปสามเดือน
ครับ
สี่เดือนข้างหน้า จีนมีมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจทั้งลด อาร์ อาร์ ลดดอกเบี้ยนะครับขยายเรื่องของลดค่าเงินค่าเงินหยวนนะครับแล้วก็อัดฉีดสภาพคล่อง
ครับ
ซึ่งปกติแล้วในอดีตที่ผ่านมานะครับเวลาที่จีนมีการทำแบบนี้นะฮะ
ครับ
ผ่านไปมาสัก สามถึงหก เดือนเศรษฐกิจจีนจะ bottom ไม่ได้บอกว่าฟื้นนะ
ครับ
คือแค่จุดถึงจุดต่ำสุดเนี่ยหุ้นชอบ ไม่ต้องไม่ต้องมองแค่ฟื้นคือถึงจุดต่ำสุดแล้วก็ตัวเลข พี เอ็ม ไอ ที่เมื่อกี้บอกไปว่าเดิมต่ำกว่าห้าสิบ
ครับ
ขอแค่มาเหนือปริ่มน้ำคือห้าสิบ หุ้น commodity ก็จะกลับมา
จะรับข่าวทันที
หุ้นส่งออกก็จะกลับมาคือณวันนี้คือกลยุทธ์การลงทุนเนี่ย
ครับ
ไม่เหมือนสองปีที่แล้วสามปีที่แล้ว สามปีที่แล้ว domestic ขึ้นยาวๆเลย
ครับ
หุ้น commodity ไม่ขึ้นเลย แต่ณวันนี้คือเนื่องจากว่าหนึ่งคือหุ้นไทยไม่ได้หุ้นที่ถูกในโลกสองคือว่าเศรษฐกิจของประเทศไทยก็ sideway
ครับ
เศรษฐกิจโลกก็ sideway แสดงว่าหุ้นก็ sideway
ครับ
งั้นคุณจะซื้อแบบถือยาวๆไม่ใช่แล้วนะครับลงมาอย่างที่ก็บอกคือลงมาพูดง่าย แต่ทำว่าอีกทีนะทำอาจจะทำยากคือลงมาซื้อ
ครับขึ้นไปขาย
ขึ้นไปขาย คือปีนี้ปีนี้นะครับเป็นแบบนั้นจริงๆอย่างที่ผมเมื่อกี้บอกคือว่าผมมองว่า index จะวิ่งตามเมื่อกี้หนึ่งสามห้าศูนย์ หนึ่งสามสี่ศูนย์คือ
ครับ
ถูกกว่าหนึ่งสามห้าศูนย์ หนึ่งสามสี่ศูนย์คุณซื้อ
อืม
ขึ้นไปใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อย คือสูงกว่า หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ คุณขาย
ครับ
ณวันนี้มันใกล้ๆยังไม่ได้ถูกที่สุดคือหนึ่งสาม หนึ่งสามหกสาม
ครับ
นะครับก็แสดงว่าการแล้วก็หนึ่งคือเรื่องของการขึ้นลงของ index นะ
ครับ
สองก็คือในเรื่องของตัวหุ้นรายกลุ่มรายตัวที่คุณก๊อฟถามว่าเฮ้ยแล้ว domestic play น่าสนใจไหมคือน่าสนใจในช่วงนี้
ครับ
แต่สัก สองสาม เดือนข้างหน้าแล้วถัดไปคุณต้องเปลี่ยนกลุ่มอยู่เรื่อยๆทั้งโลกก็เหมือนกันนะไม่ใช่ว่าประเทศไทยนะฮะในโลกนี้คือว่าหุ้นตัวไหนมันเล่นเพราะว่าณวันนี้คือหุ้นไม่ได้ถูกทั่วกันหมดเลย
ครับ ครับ
แล้วมันไม่ใช่เริ่มต้นของเศรษฐกิจขาขาขึ้นมันเป็นช่วงของเศรษฐกิจที่ชะลอตัวครับ
แล้ว global play จะกลับมาน่าสนใจเมื่อไหร่ครับคุณประเดิม
ครับผม global play จะกลับมาน่าสนใจเมื่อไหร่นะครับผมมองว่าหนึ่งก็คือดูจีนถามว่าจะน่าสนใจเมื่อไหร่คือว่าอันนี้ผมคาดการณ์ล่วงหน้านะ
ครับ
คิดว่าจีนจะมีการฟื้นต่ำสุดของภาพของเศรษฐกิจเนี่ยก็คือช่วงของ สี่ถึงหก เดือนข้างหน้า
ครับ
เพราะมาตรการกระตุ้นเมื่อสักครู่นี้คือทำอยู่สี่มาตรการห้ามาตรการที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
ปกติแล้ว สี่ถึงหก เดือนสมมติว่าเราบอกว่าช้าสุดเลย
อืม
หกเดือนเลยว่าเศรษฐกิจจีนจะ bottom ที่สุดสมมตินะฮะปกติแล้วหุ้นจะมองล่วงหน้าคือสามเดือนอ่ะสามเดือนก็คือว่าสามเดือนหุ้นจะเริ่มแล้วเฮ้ยเริ่มไม่ลงแล้วเศรษฐกิจนะครับแล้วสามเดือนข้างหน้าสงสัยฟื้นแสดงว่าณวันนี้ผ่านไปอีกสามเดือนก็คือเดือนนี้เดือนกันยาตุลาพฤศจิกาธันวาแสดงว่าปลายปลายธันวา
ครับ อืม น่าจะถึงจุดต่ำสุด
Global Play จะกลับมาใหม่ Global Play จะกลับมาใหม่
ครับ
กลับมาใหม่ก็คือว่าคาดว่าจีนจะฟื้นในอีกสามเดือนข้างหน้าณวันนั้นคืออีกสามเดือนข้างหน้าคือณหกเดือนปัจจุบัน
ครับ ครับ
นะครับเข้าใจนะฮะคือณปัจจุบันผมมองว่าหกเดือน สี่ถึงหกเดือนเอายาวๆเลยหกเดือนแต่ถ้าโอเคว่ามันเป็นสี่เดือนเมื่อสมมติว่าสองเดือนผ่านไปเดือนนี้เดือนกันยาตุลาแล้วต้นเดือนพฤศจิกาตัวเลขภาคการผลิตกลับมาสูงกว่าห้าสิบ
ครับ ครับ อืม
คุณไม่ต้องรอเลยฮะ
ครับ
แสดงว่าหุ้น global play จะกลับมาอีกครั้งหนึ่งและณวันนี้กลยุทธ์เนี่ยสังเกตไหมว่ามันแค่เพียงแค่พูดวันนี้ผ่านไปเดือนหนึ่งจะเปลี่ยน
อืม
ผ่านไปเดือนคือเมื่ออดีตที่ผ่านมาสามเดือนที่แล้ว global play ดูน่าสนใจ
ครับ
domestic ดูไม่น่าสนใจเอ๊ะแต่ตอนนี้ทำไม domestic น่าสนใจ
แล้ว Global Play ก็ ดู <chuckles>
global play ก็เริ่มเริ่มเงียบลงเพราะว่ามาตรการที่เมื่อกี้บอกไปคือมันตอนนี้ทุกคนมาเน้นที่มาตรการกระตุ้น
ครับ
หลายคนมองว่าการที่ไม่ผ่านร่างรัฐธรรมนูญ
อืม
บางคนมองเป็นบวกอีกแล้วซ้ำไป
เออ ครับ
คืออาจจะบวกกับความต่อเนื่องของการทำทำงานของคณะรัฐมนตรีแต่ในสายตาของนักลงทุนต่างประเทศคิดอีกแบบหนึ่ง
ครับ อืม
ที่บอกว่าตอนนี้เราสนไหมเราก็ไม่สนกัน
ครับ
เพราะว่าตอนนี้เขาก็เนื่องจากว่าดอกเบี้ยของอเมริกาณวันนี้คือยังไม่ชัดเจน
ครับ
คนก็เลยไม่สนอันแต่ว่าในอนาคตพอผ่านไปแล้วเศรษฐกิจเราดูดีขึ้นเขาก็สนเองนะครับณวันนี้คือสังเกตว่าราคาหุ้นนะครับถ้าดูเป็นดู index เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยไม่ค่อยอาจจะดูตื่นเต้น
ครับ
หรือบางทีอาจจะไม่ตื่นอย่างเมื่อวานเนี้ย index บวกแค่ ศูนย์จุดหกห้า จุด
อืม
ไม่น่าเชื่อนะฮะหุ้นบางตัว
แกว่งเกือบทั้งวัน <chuckles> ครับลงเยอะ
หุ้นบางตัวขึ้นเยอะหุ้นบางตัวลงเยอะ
อืม
หุ้นบางตัวไม่เปลี่ยนแปลง
ครับ
นั้นถ้าคุณจับจุดคือถ้าคุณดู index เนี่ยคุณจะลงทุนอะไรไม่ได้เลย
ครับ
นะครับยกเว้นคุณจะไปซื้อ TFEX คุณจะมาเล่นตัว future นี่อีกเรื่องหนึ่งนะฮะแต่ถ้าคุณดูหุ้นรายตัวเนี่ยผมคิดว่า
ครับ
index เป็นแค่ส่วนประกอบเท่านั้นครับ
ฉะนั้นช่วงท้ายๆที่ดูลักษณะการแกว่งตัวแบบนี้ กรอบน่าจะอยู่ประมาณเท่าไหร่ครับคุณเผดิมภพ
ก็กรอบก็คือว่าหนึ่งสามห้าห้า
หนึ่งสามห้าห้านะครับ
ตอนนี้หนึ่งสามหกสามซึ่งตรงกับแนวรับพอดีนะ
ครับ
ผมดูที่หนึ่งสามห้าห้า หนึ่งสามหกสามแต่ตอนนี้คือแนวรับพอดีนะครับเป็นแนวรับนะครับแนวต้านจะอยู่ที่หนึ่งสามเจ็ดศูนย์ถึงหนึ่งสามเจ็ดห้าเมื่อวานไปแถบไปสูงสุดที่หนึ่งสามเจ็ดสี่
ครับ
นะก็
ก็ไปชนแถวๆแนวต้านพอดี
เออชนแถวนั้นก็สังเกตว่าก็จะขึ้นลงขึ้นลงอยู่อย่างเงี้ยนะครับจนกว่าที่ผมยังคิดว่าจนกว่าที่ดอกเบี้ยอเมริกาจะชัดเจน
ครับ จะชัดเจนนะ
ชัดเมื่อไหร่ค่อยว่ากันแต่ว่าการเลือกกลุ่มมากกว่า
ครับ
ถ้าเลือกกลุ่มตอนนี้นะครับผมยังชอบกลุ่มบ้านและที่ดิน
บ้านและที่ดินนะครับ
อ่านะครับเพราะว่ายังเชื่อว่ามีมาตรการกระตุ้น
ครับ
นะครับสองก็คือว่าตอนนี้ราคาหุ้นบ้านที่ดินตัวเนี้ยต่ำมากคืออย่างเช่น แอล พี เอ็น ศุภาลัยนะครับหรือพฤกษา
ครับ ครับ
เพราะว่า แอล พี เอ็น เนี่ยมีสัดส่วนรายได้สัดส่วนรายได้ที่เป็นลูกค้าเขานะ
ครับ
ต่ำกว่าสองล้านบาทเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แสดงว่าถ้ามีมาตรการกระตุ้น แอล พี เอ็น ได้ประโยชน์สูงสุด สุตัวพฤกษาประมาณถึงประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ตัวศุภาลัยสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ตัวอื่นมันแทบไม่มีเลยเพราะส่วนใหญ่บ้านราคาสามล้านห้าล้าน
ครับ
อันถ้าคุณเล่นธีมนี้ผมคิดว่าสามตัวนี้จะเป็นตัวที่น่าสนใจหรือถ้าเก็งกำไรกับเรื่องของ เอสเอ็ม
ครับ
อี ถ้าวันนี้ผ่าน
อ่า
เค ที บี
ก็จะน่าสนใจขึ้นมาครับนี่ก็เป็นการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยนะครับวันนี้ขอบพระคุณทางด้านคุณเผดิมภพ
จะน่าสนใจครับ
สงเคราะห์กรรมการผู้จัดการบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยมากครับขอบพระคุณครับ
ยินดีครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนสักครู่นะครับช่วงหน้ากลับมาติดตาม Super Trader ซีซั่นสองกันครับ